หลังจากที่ราคาของเหรียญ Terra Classic LUNC มีแนวโน้มลดลงและดึงดูดการซื้อในระดับปานกลางใกล้ระดับที่ 1530 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์อันเป็นผลมาจากการฝ่าวงล้อมเหนือช่องทางขาลงในช่วง 3 เดือน ราคาของเหรียญ LUNC เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการพัฒนาครั้งล่าสุดและริเริ่มการเพิ่มอัตราการเผาไหม้ LUNC โดยชุมชน Terra Classic นอกเหนือจากราคาที่เพิ่มขึ้นยังคงมีการดำเนินการต่อไปอีกมากมายที่กำลังจะมาถึงแม้ว่าการพัฒนาเหล่านี้จะเป็นแรงผลักดันหลักเบื้องหลังการเคลื่อนไหวของราคาล่าสุด LUNC DAO ผู้ตรวจสอบและชุมชนที่โดดเด่นของ LUNC ได้ชี้ให้เห็นถึงวิธีที่เป็นไปได้ที่อังคอยสามารถเห็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากของราคาตัวตรวจสอบความถูกต้องของ Terra Classic อันดับต้นๆคาดการณ์ว่าโทเค็น LUNC ถูกกำหนดให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นหากกระดานแลกเปลี่ยนคริปโต Binance ชั้นนำลบคำเตือนออกจากสกุลเงินดิจิตอล Terra ที่สำคัญ 2 สกุลได้แก่ USTC และ Luna โดยทาง Binance กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ออกมาแถลงการเตือนในช่วงต้นปี 2021 เมื่อ Terra Luna ประสบกับปัญหา UST Repeg เป็นครั้งแรกคำเตือนล่าสุดที่มีขึ้นหลังจากศาลเกาหลีใต้ออกหมายจับแดเนียลชินผู้ร่วมก่อตั้ง Terra นอกจากนี้ทางการเกาหลียังได้แจ้งข้อหาทางอาญาต่อผู้พัฒนาและผู้ก่อตั้ง Terra ที่สำคัญอย่าง do kwon นอกจากนี้กระดานแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์ยังได้ทำการระงับการถอนชั่วคราวบนเครือข่ายของ Terra ในวันที่ 10 พฤษภาคมซึ่งนำไปสู่กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตอื่นๆอีกมากมายตามมาและ Binance เป็นหนึ่งในบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตอันดับต้นๆที่ผลักดันปริมาณการซื้อขายของลูน่าในขณะนี้การยกเลิกสัญญาณเตือนอาจนำไปสู่ความสนใจของนักลงทุนมากขึ้นและการซื้อขายที่ตามมาและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด Bitkub ของไทยเรานั้นตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.0052 สตางค์ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 3.92% ตอนนี้ราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นยังคงวิ่งอยู่ในกรอบของ sideway แนวรับที่สำคัญและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ